มาแถลงข่าวในนามสสกลุ่มพรรคเล็กนะครับ พอดีกำลังจะตามมาอีกสองสามท่าน แต่พอดีน้องสื่อบอกว่างพอดีเราเลยรีบมาแถลงก่อนนะครับ การแถลงในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เมื่อวานเราได้มาแถลงข่าวแล้วก็กลุ่มพรรคเล็กตัดสินใจ ที่จะยื่นหนังสือถึงท่านชวนหลีกภัย เพื่อที่จะขอให้ท่านพิจารณา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน น่าจะมีโอกาสที่เปิดประชุมอีกสักวันหรือ2 วันได้นะครับเราจึงได้ทำหนังสือซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวท่านอาจารย์ปรีดาพรรคครูไทยเพื่อประชาชนจะแถลงนะครับ
ครับก็ขอกราบเรียนท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ เมื่อวานจากการที่เราแถลงข่าวไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการตามมติที่เราได้ เตรียมการไว้ก็คือการขอยื่น หนังสือเพื่อให้ประธานรัฐสภาเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเป็นกรณีพิเศษ นะครับเนื่องจากการประชุมเมื่อวานนี้ ทำให้ รัฐสภาไม่สง่างาม นะครับในสายตาของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราต้องการให้เป็นไปตามกติกา นั่นก็คือให้อยู่ครบองค์ประชุม และก็ดำเนินการลงมติตามกระบวนการเสร็จแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้ ทางเราก็ได้ยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภา ซึ่งขณะนี้ท่านประธานรัฐสภาได้รับเรื่องไปแล้วนะครับให้ท่านพิจารณาเราจะขอ เปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเป็นกรณีพิเศษนั่นก็คือวันเสาร์ที่ 13 และก็วันอาทิตย์ที่ 14นะเป็นเวลา2 วัน นะครับเพื่อให้ทันกับวันและเวลาที่จะพ้น นะครับ180 วันนี่เป็นแนวทางที่เราสู้ตามกติกาของรัฐสภานะครับนี่คือพรรคเล็กของเราเราไม่เล่นนอกเกมนะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นในเกม ในการที่จะแพ้ชนะไม่สำคัญ ขอให้ประชาชนก็ได้เห็นว่า รัฐสภาเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกมันทำให้สภาเสียหาย และประชาชนก็จะเสื่อมศรัทธา ผมกลัวอย่างหนึ่งว่าวงจรที่จะกลับมาอีกก็คือการปฏิวัติรัฐประหาร เพราะว่าการดำเนินการอย่างนี้มันเคยมีมาตลอด และถ้าสภาวุ่นวายขึ้นมาไหร่ปั๊บโอกาสนั้นมันก็จะกลับมาเราไม่อยากให้กลับมาเราอยากให้สู้กันไปตามกระบวนการตามกฎหมายเสร็จแล้วเราซึ่งเป็นพรรคเล็กเนี่ย เราก็ยอมนะครับถ้ามติสภาว่ายังไง หาร100เราก็ไม่ว่า หาร500เราก็ไม่ว่านี่คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นตามกติกาของสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาเราขอบคุณมากครับ ซึ่ง
จะพิจารณานะครับ แต่ยังไม่ใช่เป็น ลงนามเป็นทางการเพราะฉะนั้น เราทราบข่าวมาแล้วก็มาแถลง แล้วหลังจากนี้คิดว่าทางสภาน่าจะช่วงบ่ายนี้ครับคงจะแถลงออกมาชัดเจนว่า ท่านชวนลงนาม หรือไม่ในการประชุมวันที่15นะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากขออนุญาตพูดเพิ่มเติมคือถ้ามีการประชุมวันที่15จะเป็นอย่างไร มาตรา 24/1 มีการเช็คองค์ประชุมแล้วครบแต่การลงมติมันล่ม อย่างนั้นก็ถือว่าล่มคามาตรา 24/1 ถ้ามีการประชุมวันที่15จะต้องเริ่มต้นจากการเช็คองค์ประชุมไม่มีการอภิปรายแล้วครับเช็คองค์ประชุมถ้าครบก็ทำการโหวตมาตรา 24/1 ถ้าผ่าน หรือล่มก็จบไปถ้าผ่านก็จะเข้าสู่มาตรา 25 26 27 จนถึง 32 แล้วก็ไปโหวตในวาระ 3นะครับก็จะชี้แจงเพิ่มเติมแบบ